สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมีฟุตบอลหนึ่งคู่โดดๆนะครับที่น่าสนใจในวันพุธที่ 31 พฤษภาคมนะครับ จะเป็นนัดชิงฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเกมระหว่างเซบีย่ากับโรม่านะครับก็จะเตะกันที่สนามกลางนะครับที่ฮังการีที่ปุสกัสอารีนานะครับ ก็สองทีมนี้ต้องบอกว่าเรื่องของชื่อชั้นคุณภาพทีมเนี่ยจัดว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับต่างฝ่ายต่างมีสถิติที่น่าสนใจนะครับอย่างเซบีย่าก็ถือว่าเป็นราชาของทั่วยูโรปาลีกนะครับเพราะว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คว้าแชมป์มา5สมัยนะครับก็ ทุกครั้งที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงเนี่ยก็จะเป็นแชมป์เสมอเลยเหมือนกันนะครับ ส่วนโรม่าก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าสถิติของมูรินโญ่เนี่ย ทุกครั้งที่พาทีมเข้าสู่รอบชิงได้นะครับก็คว้าแชมป์มาแล้วทุกนัดเหมือนกันก็ stat ดีทั้งคู่นะครับเกมนี้ก็ดูแล้วน่าจะสู้กันสนุกนะครับเพราะว่า วัดกันเลยในเรื่องของแท็กติกโค้ชแล้วก็คุณภาพของนักเตะนะครับ เรื่องของสภาพทีมเนี่ยก็จัดว่าค่อนข้าง full ทั้งคู่นะครับแต่เซบีย่าอาจจะดูเป็นรองกว่าหน่อยตรงที่ว่าขาดกองหลัง2คนตัวสำคัญนะอย่างมาซาวบาดเจ็บ แล้วก็มาร์กอสอากุนยาที่ติดโทษแบนนะครับก็วันนี้คาดว่าจะเป็น เนมยากูเดลครับจับคู่กับโลอิกบาเด้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ส่วนฟูลแบ็ก จะเป็นอเล็กซ์เตเยสกับเคซุสนาบาสนะครับประตูเป็นยาซินบูนูแดนกลางคาดว่าจะเป็นลาคีติชกับเฟร์นันโดนะครับแนวรุกจะมีทีเด็ดที่ลูคัสโอกัมโปสนะครับทางฝั่งขวาส่วนซ้ายเป็นไบอันจิว ตัวทำเกมเป็นโอลิเบโตเลสแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยจะเป็นยูเซฟเอเนสลีเนี่ยกองหน้าตัวเก่งนะครับ ส่วนทางโรม่าก็ไม่ธรรมดานะครับตัวที่ขาดไป2คนเนี่ยเป็นตัวสำรองหมดเลยนะพวกลิคฮอสดอปแล้วก็มาราชคุมบูล่านะครับ วันนี้จัดเต็มได้นะครับแนวรุกมีทามี่บราฮัมปาโลดีบาร่าลอเรนโซเบเยกินีครับส่วนแดนกลางมีเนมายามาติชไปแกนหลัก จับคู่กับบายานคริสเตนเต้ในตัว คุมจังหวะเกมนะครับส่วน วิงแบ็ก จะมีทีเด็ดจากเลโอนาร์โด สปินาโซล่าครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น เซกิเซลิกส่วน3แนวรับมีจาลูก้ามันชินีคริสมอลลิงและก็อีบันเยส ประตูก็เป็นลุยปาติซิโอนะครับก็นี่คือเป็นรายชื่อตามคาดนะครับก็ต้องบอกว่า จัดชุดที่ดีที่สุดได้ทั้งคู่นะครับผมก็เกมนี้ต้องบอกว่า ตัดสินกันที่ ความเด็ดขาดนะครับใครที่มีความเฉียบคมแล้วก็ความแน่นอนมากกว่าก็น่าจะเป็นแชมป์ไปนะครับ ส่วนสถิติการพบกันที่ผ่านมานะครับก็ 4 เกมที่ผ่านมาก็จะมีเกมอุ่นเครื่อง 3 นัดนะครับเป็นโรม่าชนะ 1 เซบีย่าชนะ 1 แล้วก็ เสมอกัน 1 นัดนะครับส่วน1เกมเนี่ยเป็นเกมยูโรปาลีกนะครับเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับก็เป็นเซบีย่าที่ชนะไป 2-0 นะครับ แต่ว่าเกมนี้ผ่านมา 3 ปีถือว่าเป็นยุคใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับถ้าถามว่าต้องเลือกเชียร์ใครสักทีมส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบมูรินโญ่มากกว่านะเพราะว่า ด้วยความที่ประสบการณ์เนี่ยของเขามากกว่าโค้ชของเซบีย่านะแล้วก็ มีลูกเล่นมีกลอุบายแท็กติกที่หลากหลายนะครับผมแล้วก็เป็นโค้ชที่ ทำได้หมดทุกอย่างเพื่อเล่นแบบเน้นผลนะครับผมว่าเกมเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่อาจจะไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าต้องเลือกสักหนึ่งทีมที่สุดท้ายแล้วจะเป็นแชมป์ผมมองว่าโรม่ามีโอกาสมากกว่าใน มุมมองของผมนะครับ วันนี้ราคาเปิดมาเสมอด้วยผมก็มองว่ายังน่าเชียร์ที่โรม่านะครับ สรุปนะครับ2คู่วันนี้นะครับก็ให้เลือก ไปที่ โรม่านะครับวันนี้เป็นนัดเดียวที่เป็นคู่เดียวที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ